กราบทักทายสบายดี สบายดี พี่น้องชาวลาวชาวไทยทั้งในและก็ต่างประเทศ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Kru orlada เช่นเก่าเช่นเคยเนาะทุกคน คลิปนี้ครูก็จะกลับบ้านเนาะ จากเชียงใหม่กลับไปบ่อแก้ว ไปห้วยทราย ไปบ้านเนาะ เดี๋ยวออจะให้เบิ่งภาพบรรยากาศเนาะ ระยะการเดินทาง จากเชียงใหม่ไปเชียงของ จังหวัดเชียงรายเนาะ ฝากพี่น้องกดติดตามเป็นกำลังใจเนาะ อย่าลืมเนาะกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดเพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปต่อไป อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เนาะ มาเบิ่งอยู่ไสจังหวัดใดแขวงใด ฝนตกบ่เนาะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งภาพบรรยากาศข้างหน้ากัน นี่นี่พี่สาวมาส่งสบายดี
สบายดี
อ่าอันนี้นะอำเภอเมืองว่าสันไซอ๋อ นี่เรามาถึงอำเภอเมืองแล้วเนาะ
จะเข้าสถานีขนส่ง
จะจะเข้าสถานีขนส่งแล้วเด้อทุกคนสิได้กลับลาวแล้ว คิดถึงเมืองไทย คิดถึงพี่สาวที่นี่จังเลย เมื่อไรจะได้เจอกันอีก อันนี้จะอยู่เขตอ่าเขตสองเนาะ ถ้าว่าเขตเขตหนึ่งจะอยู่
ขนส่งสอง
อ่า ขนส่งหนึ่งจะอยู่เขตอะไรนะ ช้างเผือกเหรอ
อ่าช้างเผือก
อ๋อ นี่ขนส่งสองจะไปทางนี้ สถานีนี้จะไปทั่วประเทศเลยเนาะ แต่ว่าช้างเผือกนี่ภายในประเทศ ภายในภายในประเทศเฉยๆ นี่เราก็จะมาถึงแล้ว ตัวหน้าตึกอะไรนะ สุภาลัย
เขาห้ามรถทัวร์ชน
อืม ฮอดแล้วเด้อทุกคน นี่แหละอ่า
สถานีขนส่ง
สถานีขนส่ง
รถบัส
รถบัสเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ นี่ค่ะเข้าไปข้างในวิธีซื้อรถปีอ่ารถนะ นี่เข้าไปข้างใน เขาจะไป เขาจะมีบอลให้นั่งค่ะ โอ้โหเก้าสิบ
เดี๋ยวนะ เชียง เชียงราย
เชียงรายค่ะ อ๋อ บขสก็ได้ใช่ไหม
ที่ไม่เข้าใจ
ถ้าไปเชียงรายมีแค่คลีนบัสใช่ไหมอะ เนี่ย ต้องต่อคิวด้วยจ้า เนี่ย
เชียงใหม่ไปพะเยาเนาะ
คือที่จองตั๋วเด้อ มาซื้อปีรถกับเชียงของ เชียงใหม่เชียงของด้วยจ้า นี่เอาไปซื้อแล้วก็ไปต่อคิว ต่อคิวแล้วก็ซื้อเลย แล้วก็ได้อ่าตอนนี้ได้ ticket แล้วนะ ได้ตั๋วแล้ว หรือว่าได้อ่าบัตร เราได้ปีรถละเด้อสามร้อยอ่า โอนั่ง นั่งแบบธรรมดาเนาะถ้า
เออเออ
อ่า นั่นแหละธรรมดา แต่มีแอร์ทุกคัน อ่า จะมีชานชาลา ช่อง
ใช่ยี่สิบยี่สิบเอ็ด
อ่ายี่สิบยี่
ยี่สิบยี่สิบเอ็ดก็คือรถ
เฮาถ้าว่าเวลาไปขึ้นนี่เฮาต้องเบิ่งว่าชานชาลา หรือว่าภาษาลาวเขาเอิ้นว่าอีหยังวะชานชาลาบ่อนบ่อนนั่งท่ารถ อ๋อ แบบ อ๋อ นี่ซาว ต้องนั่งรอตรงนี้เหรอ
ค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะเรียกว่าเวลาเนี้ยรถจะออกแล้วนะ
อ๋อ
ให้ขึ้นรถเอ้ยเวเวลาแปด
อืมอ๋อได้ อ่าเวลาแปดโมงสามสิบนาทีก็แปดโมง ครึ่ง อ่ารถนี้หรือเปล่า เชียงใหม่เชียงราย เชียงใหม่เชียงของไม่เขียนเชียงใหม่เชียงของ เขาจะเขียนว่าเชียงใหม่เชียงราย ซื้อตูแบบอ่าซื้อปีแบบธรรมดา คำว่าธรรมดาที่ฝั่งไทยคือมีแอร์แต่ว่านั่นอะ วี ไอ พี ก็จะสี่ร้อย แต่ถ้าว่าธรรมดามีแอร์อยู่แต่ว่าราคาสามร้อยแต่ว่าค่าธรรมเนียมอีกสิบหกบาท
วี ไอพี วี ไอพีนั่งคนเดียวกว้าง
อ่า วี ไอพีคือ
นี่นั่งสอง
นั่งคนเดียวกว้าง โอเค นี่ ซื้อไว้เด้อถ้าว่ามาซื้อปี พี่แป้ม เห็นแล้ว อ่าอำเภอเมืองแล้วก็ศาลพระพิฆเนศเราก็จะ ขับมาแล้วก็เข้ามาทางนี้แล้วก็มา นี่คือ อันนี้คือที่เอ่อแบบ รอคิวจะมีเป็นช่องแบบนี้คือ เขาจะแยก เนาะเบิ่งความละเอียด อ่า ความเป็นระเบียบเรียบร้อยเนาะบ่มีขี้เหงื่อเลยทุกคนนี่เบิ่ง แล้วก็จะมีถังขี้เหงื่อ สะอาดสะอาดแล้วก็อ่า แบบ อันนี้สองกรุงเทพ สามสี่จะมีเป็นเป็นบล็อก แต่ว่าของอจะอยู่ที่ชานชาลาสอง ศูนย์ เนาะสองหนึ่งหรือว่า ซาวสาวเอสนั่นเองเนาะยี่สิบยี่สิบเอ็ดเนาะ ทุกคนตอนนี้ออกก็ขึ้นรถแล้วเด้อสิกลับบ้านแล้ว แต่ว่าอยู่บ้านฝนตก ฝนยังตกอยู่ นี่ได้นั่งที่ สี่เจ็ดเนาะ ฝรั่งต่างชาติ เยอะมาก ท่องเที่ยวไทย เต็มหลังเต็มหน้าเลย รถแม่สายแม่สอด สิได้กลับบ้านแล้ว สิได้เข้ามากรุงเทพหรือว่าเขตเชียงใหม่นี่อาจจะยังดน แต่ถ้าว่าแถวเชียงราย เชียงของ อ่าไปวันเสาร์อาทิตย์ก็ได้เนาะ ไปกลับก็ได้
โดยสาร พนักงานขับรถคุณธีรชาติ รถโดยสารเที่ยวนี้เดินทางจากสถานีขนส่งจังหวัดเชียงใหม่ ไปยังสถานีขนส่งปลายทาง เชียงของ จังหวัดเชียงราย โดยใช้เวลาเดินทาง หก ชั่วโมงค่ะ
หกชั่วโมง
รถของเรามีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกและความปลอดภัยไว้คอยบริการท่าน เบาะที่นั่งสามารถปรับเอนได้ ด้านความปลอดภัย ทางบริษัทได้ติดตั้งเข็มขัดนิรภัยไว้ทุกที่นั่ง พร้อมทั้งดับเพลิง ค้อนทุบกระจก และประตูฉุกเฉิน
นี่ขนส่งออกมาแล้วเด
ตลอดระยะการเดินทางหากท่านรู้สึก้ไม่สบาย
อ
เรามีชุดปฐมพยาบาลเบื้องต้นไว้คอยบริการท่านค่ะ
โอ้ยแก้วบ่แจ้ง
งดนำสิ่งของเหล่านี้ขึ้นมาบนรถ
เชียงใหม่เชียงราย
อาทิ สัตว์เลี้ยง อาหารที่มีกลิ่นแรง สิ่งของผิดกฎหมาย และเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ งดสูบบุหรี่ตลอดระยะการเดินทางด้วยนะคะ เพื่อความปลอดภัยของท่านผู้โดยสาร กรุณาคาดเข็มขัดนิรภัยตลอดระยะการเดินทางด้วยนะคะ หากมีการสุ่มตรวจของเจ้าหน้าที่ขนส่ง
หก หกชั่วโมง
จะมีโทษปรับ ห้าพันบาทค่ะ
ถึง เชียงของ
เพื่อความปลอดภัยของท่านผู้โดยสาร
เชียงราย
กรุณาคาดเข็มขัดนิรภัยตลอดระยะการเดินทางด้วยนะคะ ส่วนห้องสุขภัณฑ์อยู่ด้านท้ายรถค่ะ อีกสักครู่ดิฉันจะบริการน้ำดื่มและอาหาร กรีนบัสขอบคุณค่ะ
เป็นบัส คือเขา อ่า ใส่ใจรายละเอียดมาก ทางฝั่งไทยเขาใส่ใจรายละเอียดมาก สุดยอด กลับบ้านแล้วเด้อทุกคน เดี๋ยวจะ ถ่ายให้เบิ่งทีละช็อต นี่ถนนในเมือง อันนี้คือถนนลอดอุโมงค์ใต้ดิน ทางลอดแยก ทางลอดแยกอ่าอะไรนะ ศาลเด็กเหรออ่านผิดหรือเปล่า อ๋อศาลาเด็กเหรอ นี่เขาเอาน้ำมาให้ เดี๋ยวเราเอาน้ำไว้นี่ก่อน จะได้กินน้ำ รถติด รถติด ทุกคนโอมาทาง อ่ากอบทางนี้คือเก่า นี่จะเป็นบ่อ เอ่อน้ำร้อน อืม เรือน้ำพุ อ๋อไม่ได้นั่งทางนั้นก็เลยบ่เห็น นั่นคือปราสาทจำลอง เส้นทางนี้กับเพื่อนเนาะนัดก็เคยมาตอนที่มาแต้มบัตร ที่คิงโรมัน ที่อำเภอต้นผึ้งอำเภอเชียงแสน ข้ามไปเมืองต้นผึ้ง เด้อค่ะทุกคนนำมาแวะ ที่สถานีเชียงราย ท่าหนึ่ง จะมีซ่องบอลเนาะเขาเจ้าจะแยก เขาจะจอดให้พัก สิบนาทีเขาจะไปเชียงของต่อ
ไปแบบนี้เรื่องเลยเหรอ
พี่คะนี่คืออ่าอันนี้คือท่าสองนะจ๊ะ
แต่รถ
อ่าท่าสองเมื่อกี้เราพักกี่นาทีคะ
สิบนาทีจ้ะ
อ่าเราจะจอดพักที่สิบนาทีแล้วขึ้นรถต่อ ขึ้นรถต่อด้วยจ้า นี่เมื่อกี้มัวแต่นอนหลับ ปูนแท็กซี่ แท็กซี่คันสีเหลือง นี่รถเอียงหัน บอกเลยว่าขบวนนี้เต็มแต่คนต่าง ต่างประเทศเขาลงหมดละ เขาลงเที่ยวเชียงราย แต่เราสิไปเชียงของกลับบ้านเรา Hello, this new friend from Philippines. <laughs> เราจะไปตั้งบัตรอยู่ อ๋อ เราสิเดินทางไปเชียงของแล้วเป็นโอ้เมื่อกี้เต็มเลยเดี๋ยวนี้หายแวบแล้วก็จะลงอยู่นี่ เขาจะเที่ยวอยู่เชียงราย อันนี้เราอยู่อำเภอเทิง มาฮอดอำเภอเทิงเมื่อกี้แวะ อ่า ส่งคนโดยสารอยู่อำเภอเทิงนะ สถานีขนส่งอยู่อำเภอเทิง แต่ออลืมถ่ายอ่านมายังชมเลย Thai people they are kind, so kind and active. You can uh, introduce yourself in my YouTube channel. <laughs> Are you shy? You are just you don't shy. Different. Different. อ๋อ โอเค บ้าน ที่อยู่ น่าอยู่เป็นธรรมชาติ อืมฝนตกยาวเลย เห็น อ่า ยอดเจดีย์อยู่เทิงดอยพุ่นทุกคน แต่ว่าดอกเบิ่งสูงบ่เห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่ นี่ นี่เห็นบ่ทุกคนใครเห็นแน่ ส่วนหลายจะมักเห็นทางฝั่งไทยเขาเจ้าจะมักสร้างวัดหรือว่าเจดีย์ หรือว่าพระธาตุในทางขึ้นเนาะ ยังบ่เห็นแจ้งปานใด เพราะมันมืดฝนฟ้าอากาศเนาะ ฝนตกทุกคน แบบมาสร้างวัดสร้างอ่า เจดีย์อยู่เทิงดอยหั้นนะ ครูออก็อยากรู้เนาะ อ่า เขาสร้าง เขาเขาอยากสร้างเองหรือว่าอ่ามันแบบมีจุดประสงค์แบบสร้างเพื่อ เพื่อเห็นวิวบ่หรือว่าจั่งใดเนาะ อันนี้ครูออบ่รู้ได้เนาะอยากอยากรู้คือกัน แต่สำหรับครูออคิดว่าเป็นการดีนะแต่แบบ เราถ้าว่าเราขึ้นไปแล้วมันจะเห็นวิว เบิ่งวิวลงมาแล้วโอ้โหงามหั้นนะ บ้านเฮือนจะอยู่กับธรรมชาติแบบนี้ทุกคน ติด อ่า โอ้นี่มีสวนยางติดเฮือนเลย ปลูกยางนี่ก็จะเป็นสวนมะม่วงสวนผลไม้เนาะ บ่แม่นป่าธรรมดาแล้วเป็นป่า ต้ ไม้ให้กินมาก อืม อีกแล้ว ทางฝั่งไทยจะมักสร้างพระพุทธรูปสร้างเจดีย์อยู่ดอยอยู่ป่า สูงๆแบบนั้น โอ้ยบ่เห็นดีปานใด บึดเดียวก็มีบึดเดียวก็มี อันนี้จะเข้าบนนี้ก็ได้ เส้นทาง ลำเซ จะฮอดลาวแล้วเด้อเห็น เห็นฝั่งลาวแล้วน้อยหนึ่ง โอ้ท้องฟ้าสวยงามมากเลย เชียงของเลยเด้อจ้า เชียงของ มีอะไรเฮีย
ไปลาวจอดตรงนี้นะคะ
ค่ะ yeah yeah we
ลาวจอดตรงนี้เลยนะคะ
we
ลาว
we take off here yeah ฮอดเชียงของแล้วเด้อทุกคน เดี๋ยวเราต้องข้ามไปลาว โอ้ทิ้งฉันตรงนี้เหรอ <laughs>
มีคนมารับใช่ไหมครับ
ยังค่ะ เดี๋ยว นี่ค่ะ รถจะข้ามไปคั่ว จากเชียงใหม่มาหอดเชียงของเชียงราย เชียงรายเชียงของแล้วทีนี้หอดเชียงของ ใช้เวลาหก เจ็ดชั่วโมง หกชั่วโมงกว่าถึงเจ็ดกลับบ้านก็บ่ได้กลับบ้านละทางลำบากจะไปอยู่โรงเรียนเอา เดี๋ยวค่อยกลับบ้าน ว่าจะไปซื้อปลาหมึกที่โลตัสก็บ่ได้ไป กี้ว่าสิไปโลตัสบ่ได้ไปซ้ำฮู้แนวนี้กลับไปพร้อม คนฟิลิปปินส์กับฝรั่ง เขาชวนไปนำคิดว่าจะไปซื้อเครื่องอยู่โลตัส ซื้อเอ่อ กุ้งซื้อปลาหมึกแต่บ่ได้ไป เนี่ย ลุงเพิ่นไปส่ง ส่งคนนั้นฮอดด้านจนกลับมาออจึงไปกลับ ค่าเดินทางจากบอนเมื่อกี้เนาะไปด่าน หกสิบบาท อันนี้คนเดียวหกสิบบาท ทางเข้าด่านเชียงของ นี่ไปเชียงราย อันนี้เข้ามาทางฝั่งลาว โฮมฟูเลยทุกคน ฮอดด่านละเด้อ ด่านพรมแดน อันนี้ฮอดบ้านของจริงของแท้แล้ว I will miss you Thailand นี่ฮอดละเด้อ ค่ารถตุกตุกหกสิบบาท ฮอดด่านละเด้อ สิกลับบ้านละเด้อจ้า คนสุดท้ายก็มาฮอด
แต่ถ้าแต่ที่เราเอาไปคือที่มีสีชมพู นี่ขึ้นมา
มาฮอดด่านเชียงเชียงของแล้วจะข้ามไป ห้วยทรายแล้วเด้อ สุดท้ายก็มาเจอกันอีกแล้ว Hi <laughs> เมื่อกี้พัดพรากจากกัน สิบนาที
ไอ้คลิปที่ที่นางบอกว่า
เชียงรายบ่อแก้ว
นั่นคืออะไรคือคลิปนี้เหรอที่
อืม
ที่ไอ้นั่นเหรอ
เดี๋ยว
Oh, it's okay now.
กลับบ้านกลับช่องสักทีเนาะทุกคน เดี๋ยวจะไปอัปเดตอยู่ฝั่งลาวให้สมเด้อว่าเป็นแนวใด อืม ยังทา อันนี้ เขาจะไปเที่ยวลาว เขาปั่นมออ่าจักรยานไป บอกล้านมาหับละล้านมาทาหับอยู่ด้านละ กลับไปแล้ว I will miss you Thailand I will come back here soon. ระหว่างทาผู้โดยสารทาคนทาขึ้นรถ เอาเบ็ดมาตึกปลาลิ้น เอ้ยปลา ปลาเป็นตะแพงแท้ ลงไปลิ้น ลิ้นน้ำปลาดิบ่ อืม อืม Welcome to Thailand เชียงของ Immigration Arrival ไม่ใช่ อืม กำลังสิดองเดินทางยามใดละสิฮอดบ้าน นั่งท่าอยู่ เป็นเท่าใดเนาะทุกคนได้รับชมการเที่ยวประเทศไทยของสาวครู อ่า ของครูสาวลาวบ้านป่า สาวลาวเหนือ ที่ไปเที่ยวเมืองไทยประเทศไทย ถ้าทำผิดพลาดประการใดเว้าสิ่งใด อ่า ผิดพลาด ประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยนำ ถ้าว่าเฮ็ดสิ่งใดบ่ถูกใจเนาะ ครูออก็ต้องขอโทษขออภัยนำ บอกเลยว่าไปเที่ยวประเทศไทยครั้งนี้คือ รู้สึกดีใจที่ได้เจอทุกๆคนฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้สาวครูด้วยนะ Let's go.
Video. I take video of you. You want?
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แด่ อ่า ขึ้นรถและเด้อทุกคน